สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูกิ่งวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของ ใบค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ใบนะคะ เป็นส่วนของพืชนะคะที่ติดอยู่กับกิ่งและก็ลำต้น มีลักษณะเป็นแผ่นแบนนะคะ ลักษณะของใบนะคะก็จะแตกต่างกันนะคะ ตามชนิดของพืชเลยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะมีสีเขียวของคลอโรฟิลล์นะคะ ที่เด็กๆเห็นพืชส่วนใหญ่มีสีเขียวเนี่ยเนื่องจากว่าในใบพืชประกอบไปด้วยสารคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ ใบยังทำหน้าที่สำคัญนั่นก็คือในการคายน้ำสร้างอาหารและก็การหายใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะว่าใบมีหน้าที่สำคัญพวกนี้ได้อย่างไรนะคะ อันจากภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ ทั้งสามรูปเลย มีอะไรที่เหมือนกันและต่างกันคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ อะไรที่เหมือนกันเอ่ย ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย สิ่งที่เหมือนกันของพืชของใบสามชนิดนี้นั่นก็คือว่ามีสีที่เหมือนกันค่ะ และสิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือ ลักษณะของใบนั่นเองค่ะ ลักษณะของใบชบานะคะ ตรงบริเวณขอบใบนะคะ ก็เป็นหยักๆคล้ายๆกับฟันเลื่อยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นใบกล้วยนะคะ ก็จะมีลักษณะยาวแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาใบกุหลาบนะคะ แล้วรูปนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นใบของต้นคริสต์มาสหรือเปล่าคะ ใบพลูด่าง ใบโกสน ใบมะม่วง ใบมะละกอ ใบไผ่ รูปทั้งหกชนิดนี้นะคะ ใบพืชทั้งหกชนิดนี้ เด็กๆคิดว่าอะไรที่เหมือนกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีอะไรเหมือนกันไหมคะ มีบางชนิดที่เป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ อะไรที่มันแตกต่างกันเอ่ย ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย สีของใบพืชนะคะ จะแตกต่างกันนะคะ จากเมื่อกี้ที่คุณครูบอกนะคะ พืชส่วนใหญ่นะคะ จะมีสีเขียวนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ ทำไมใบพืชบางชนิด มันไม่เป็นสีเขียวนะ อย่างเช่น ใบคริสต์มาส ใบพลูด่างที่จะมีสีเขียว แซมสีเหลืองด้วยใช่ไหมคะ หรือว่าใบโกสนเนี่ย บางชนิดมีสีส้ม แล้วก็แซมสีเขียวใช่ไหมคะ หรือบางชนิดมีสีแดงนะคะ ทางนี้นะคะ เนื่องจากว่า พืชนะคะ แต่ละชนิดนะคะ จะมีสีแดงหรือว่าสีม่วง หรือว่าสีเหลืองพวกนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันมีสารสีอื่นๆนะคะ อย่างเช่นสารแอนโทไซยานิน หรือว่าสารแคโรทีนอยด์นะคะ มากกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ จึงทำให้เราเนี่ย เห็นใบสีอื่นมากกว่าสีเขียวนั่นเองค่ะ แล้วก็รูปร่างและก็ขนาดของใบนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ขึ้นอยู่กับ พืชชนิดนั้นๆนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้ทำการทดลองกันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของ พืชทำหน้าที่อะไรในเรื่องของใบนะคะ ว่าใบพืชเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะคะ เอ๊ะ เราเคยเห็นแต่ว่าสัตว์เขามีการหายใจใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเคยเห็นพืชหายใจไหมคะ ในกระบวนการหายใจนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนั่นก็คือหนึ่งหลักๆเลย คือพืชที่เราจะมาทดลองนะคะ พืชอะไรก็ได้ในบริเวณแถวบ้านนักเรียนนะคะ สอง ถุงพลาสติก เอามาสองใบนะคะ เด็กๆ แล้วก็ สาม ยางนะคะ หนังยางหรือว่าเชือกฟางก็ได้ สี่ นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้นั่นก็คือ หนึ่ง กิ่งที่หนึ่งนะคะ พืชที่มีใบอยู่ด้วย และกิ่งที่สองนะคะ เด็กๆเด็ดใบออกนะคะ แล้วนำเอาถุงพลาสติกห่อหุ้มไว้นะคะ แล้วก็มัดด้วยเชือกนะคะ เด็กๆจับเวลาไป สิบ นาทีค่ะ ว่าพืชของเราที่เราทำการทดลองนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วเรามาบันทึกผลในการทดลองค่ะ มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ